และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชนะครับ หลายจังหวัดเองก็ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม เพื่อน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นำข้าราชการและประชาชน ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมประกอบพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นอกจากนี้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบึงขุนทะเล ปลูกป่าเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ก่อนเริ่มพิธีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ร่วมกันถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นกล่าวคำถวายราชสดุดี นำจิตอาสากล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จากนั้นได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ และทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์โดยรอบ